สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้มาอยู่กับ Lenovo IdeaPad Flex 5 Notebook Ryzen 3 แบบ 2 in 1 ครับ มาพร้อมปากกาหน้าตาดูดีดีไซน์เรียบหรู อยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้มีดียังไง ต้องไปดู ก่อนดูรีวิว อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กับใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนสเปคของเจ้า Lenovo IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 3 4300U RAM 4 GB DDR4 บัส 3200 MHz หน้าจอขนาด 14 นิ้ว Full HD IPS แบบ Touchscreen ครับ Windows 10 แท้มีมาให้พร้อมตัวเครื่อง SSD ขนาด 256 GB ประกัน 2 ปี มีปากกาแถมมาให้ด้วยครับ ราคาอยู่ที่เพียงแค่ 17,900 บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับการออกแบบดีไซน์เจ้า Lenovo IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าเน้นความเรียบง่าย เรียบหรู ดูดี ดูเป็นนักธุรกิจ ดูเป็นคนเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนบานฝาพับตัวหน้าจอเนี่ยด้านหลังนะครับ เขามาพร้อมกับแผ่นอลูมิเนียมทั้งแผ่นครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมทำ texture แบบด้านในโทนสี Platinum Grey นะครับ ซึ่งจะป้องกันลายนิ้วมือ ป้องกันคราบสกปรกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีโลโก้ Lenovo อยู่บริเวณนี้ครับ ก็ตามสไตล์ของ Lenovo เขานะครับ เน้นความเรียบง่ายแบบมินิมอลนะครับ จับแล้วไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะครับ ถือว่าพื้นผิวตัวเครื่องเนี่ยเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าในการพับหน้าจอในการหมุนหน้าจอเนี่ยเราต้องเอามือไปจับตัวเครื่องครับ บางทีมือเราเปียกเหงื่อ มือเราเหนียว มือเรามีคราบสกปรกจับไปปั๊บตัวเครื่องมันก็จะดูเคลอะๆดูไม่ดีดูไม่เรียบร้อยนะครับ พอคนอื่นมองคนอื่นเห็นเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะครับ มองเราเป็นคนสกปรกโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งไม่รู้จักดูแล ปล่อยให้มีคราบเลอะเทอะเต็มไปหมด มันก็ดูไม่ดีถูกไหมครับ ดังนั้น Lenovo เขาออกแบบมาให้ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เก็บลายนิ้วมือได้ดีมากๆนะครับ ถัดมาครับที่ตัวหน้าจอเมื่อเราเปิดออกมานะครับ กางหน้าจอออกมาเลยนะ เราจะเจอกับหน้าจอขนาด 14 นิ้ว Full HD IPS นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบกระจกใสๆ หมายความว่ามันสามารถทัชสกรีนได้นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่หน้าจอโน้ตบุ๊กทุกตัวนะครับที่จะเป็นกระจกใสๆอย่างนี้แล้วจะทัชได้ แต่ตัวนี้ทัชได้นะครับ รองรับการทัชสกรีนที่หน้าจอ หรือว่าจะเอาไปใช้ลากทางหุบแบบ multi-touch ก็สามารถทำได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยขอบเขตสีครับเขาให้ sRGB มาเพียงแค่ 66% เท่านั้นนั่นเองนะครับ ถือว่าขอบเขตสีก็ไม่ได้กว้าง เน้นใช้งานทั่วไปครับ Word Excel PowerPoint การทัชสกรีนดูเว็บไซต์เล่น Facebook ดู YouTube อะไรประมาณนี้มากกว่า ซึ่งหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบขอบบางครับ ขอบเนี่ยบางมากๆเลย ตรงกลางจอครับมีกล้องเว็บแคมความละเอียด HD ซึ่งสามารถเปิดปิดม่านชัตเตอร์ได้ เป็นชัตเตอร์นิรภัยนะครับ ป้องกันการเปิดกล้องโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง อยากใช้งานก็เลื่อนมือไปสไลด์เปิดปุ๊บ ก็สามารถใช้งานกล้องเว็บแคมได้แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ใช่การสั่งเปิดปิดกล้องแบบซอฟต์แวร์ ซึ่งจะสามารถโดนแฮกได้นั่นเอง ซึ่งตัวหน้าจอครับจะถูกยึดกับตัวเครื่องไว้ด้วยบานฝาพับแบบคู่ที่สามารถพับได้มากถึง 360 องศานะครับ ถัดมาครับที่ panel คีย์บอร์ดด้านล่างกันบ้างดีกว่า บริเวณนี้เนี่ยพื้นผิวจะเป็นพลาสติกครับ จะไม่ใช่อลูมิเนียมแล้ว แต่ว่าเรื่องการ coat ผิวการทำ texture เนี่ยก็ยังเป็น texture ป้องกันรอยนิ้วมือ ป้องกันคราบสกปรกเมื่อเลอะแล้วสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเป็นแบบ 10 keyless ครับ คือไม่มีตัว numpad มาให้ ก็นึกสภาพนะครับว่าโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 14 นิ้ว จะให้ยัดคีย์บอร์ดแบบ full key มี numpad มันก็จะดูแบบเบียดเบียดอัดอัดจะทำให้ปุ่มมันย่อเล็กลงพิมพ์งานไม่ถนัดนะครับ ดังนั้นปุ่มคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับตัวเครื่องขนาด 14 นิ้วแล้วนะครับ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีไฟลอดอยู่ใต้ปุ่มด้วย เป็นไฟสีขาวครับ ลอดขึ้นมาสวยงาม สามารถมองกลางคืน มองในที่มีแสงน้อยทำให้ปุ่มเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไฟคีย์บอร์ดปรับได้ 2 ระดับครับ คือปิดไฟ สว่างน้อย สว่างมากนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม function key อะไรต่างๆ ก็มีมาให้ตั้งแต่ F1 จนถึง F12 นะครับ Arrow Key ก็จะมีการย่อขนาดปุ่มขึ้นกับปุ่มลงไปเล็กน้อย ก็อาจจะกดได้ไม่ถนัดมือมากนักนะครับ แล้วก็การดีไซน์ตัวปุ่มกดนะครับเขาออกแบบมาไม่เป็นแบบเหลี่ยมๆทื่อๆนะครับ มีการตกท้องน้อยเว้าส่วนโค้งที่ปุ่มเพิ่มความสวยงามเพิ่มความโค้งมนให้เข้ากับตัวเครื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตามสไตล์ของ Lenovo เลย แล้วก็ส่วนถัดมาครับ ข้างๆคีย์บอร์ดก็เนี่ยจะมีช่องลำโพงนะครับ ซ้ายขวาเป็นช่องลำโพงแบบแถบยาวๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบเสียง Dolby Audio นะครับ character ของเสียงเนี่ยจะเน้นเสียงกลางครับ เสียงกลางทำออกมาได้ดีพุ่ง แล้วก็มี sound stage ที่กว้างจากการวางตัวลำโพงไว้ด้านบนตัวเครื่องนะครับทำให้เสียงไม่อู้อยู่ด้านล่างตัวเครื่องนั่นเอง แต่ว่าเรื่องเบสเนี่ยก็อาจจะแบบว่าพอมีเนื้อมีหนังบ้างแต่ Impact ของเบสค่อนข้างจะเบาบางนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเอาไปฟังเพลง เปิดเพลงฟังดังชัดเจนคุยกับเพื่อนสนทนากันรู้เรื่องอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดต่ำลงมาครับที่บริเวณ touchpad เนี่ยก็เป็น touchpad แบบซ่อนปุ่มนะครับเพื่อความเรียบหรูดูเรียบร้อยนะครับ ตัวปุ่มกด touchpad ออกแบบมาก็น่าจะแข็งกดแบบแป๊กๆนิดนึง อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบ feel นี้นะ ตัวผมเองชอบแบบนุ่มๆ กดง่ายมากกว่านะครับ แล้วก็การ coat ผิว touchpad เนี่ยตามสไตล์ของ Lenovo เลยคือมีการแบบฝืดๆเล็กน้อยนะครับเพื่อความกระชับ touch ได้อย่างลื่นไหลแบบว่าไม่ลื่นจนเกินไปนะใครชอบ feel นี้ก็ชอบใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบนะครับซึ่งพื้นผิว touchpad ก็จะไปคล้ายๆกับการ coat พื้นผิวบริเวณตัวเครื่อง แต่ว่าจะมีความลื่นมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาครับสติ๊กเกอร์ feature ของ Lenovo เนี่ยผมชอบมากๆเลยคือเขาให้มาแบบว่าเล็กๆมินิมอลไม่ต้องใหญ่รกหูรกตาเต็มตัวเครื่องอ่ะอยู่ข้างๆ touchpad ครับเล็กๆกระทัดรัดน่ารักมากๆเลย และนอกจากนี้นะครับยังมีโลโก้สติ๊กเกอร์ AMD Ryzen 3 4000 Series พร้อมกับสติ๊กเกอร์ AMD Radeon Graphics นะครับ ส่วนทางซ้ายมือของผมเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ มันคือ Fingerprint ครับ เอาไว้สแกนลายนิ้วมือเพื่อ Security สแกนลายนิ้วมือปลดล็อกตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ ป้องกันการโดนแอบใช้งานตัวเครื่องโดยที่เราไม่ยินยอมนะครับ ก็ถือว่ามันเป็น security ส่วนที่ 2 นะครับ นอกจากม่านชัตเตอร์แบบเปิดปิดได้ด้วยมือ แล้วก็ตัว fingerprint เนี่ย ถือว่า Lenovo เขาค่อนข้างจะใส่ใจเรื่อง privacy ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ security มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ คือการฝัง plate โลโก้ Lenovo ที่เป็นโลหะเนี่ยไว้ที่ตัวเครื่องฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ถือว่าดูแล้วค่อนข้างสวยงามครับ มองดูจากมุมไหนก็รู้ว่ามันคือโน้ตบุ๊ก Lenovo อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือการจัดการด้านความร้อนบนพื้นผิวของตัวเครื่องนะครับ เวลาเราใช้งานวางมือพิมพ์งานเนี่ยเราจะไม่สัมผัสถึงความร้อนที่ส่งออกมาจากชุดระบายความร้อนเลย ถือว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมี body ตัวเครื่องที่ค่อนข้างจะเย็นมากทำให้เราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะสบายมือนะครับ แต่บางคนครับอาจจะยังสงสัยเฮ้ยพี่ปุ่ม power ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงไหน ไม่ต้องสงสัยครับ พับตัวเครื่องออกมา เราจะเห็นปุ่มเปิดเครื่องอยู่บริเวณขวามือครับ อยู่รวมกับพอร์ตการเชื่อมต่อเลย ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆครับ ก็จะมาพร้อมกับ SD card reader USB 3.1 Gen 1 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องที่ทางขวามือของตัวเครื่องตรงนี้ด้วย ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องเอาปุ่มเปิดเครื่องมาอยู่ทางขวามือตรงนี้ เพราะว่าเวลาเราใช้งานครับในโหมดแท็บเล็ตเนี่ยเราสามารถล็อกหน้าจอแล้วก็ล็อกการทำงานของตัวเครื่องได้ โดยการกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ อารมณ์เหมือนเรากดปุ่ม power บนมือถือนั่นแหละครับ อารมณ์เดียวกันเลยก็คือมันมีปุ่มอยู่ด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะฮะ กดเปิดปิดปุ๊บ เราก็สามารถปลดล็อกเปิดล็อกตัวเครื่องได้นะครับ โดยการใช้ปุ่มที่ด้านข้างตัวเครื่องแบบนี้นั่นเอง ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone Combo ครับ USB 3.1 Gen 1 Type C HDMI 2.0 DC in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ 1 ช่องนะครับ ซึ่งโดยรวมพอร์ตการเชื่อมต่อก็มีมาให้อย่างครบถ้วนนะครับ USB รวมๆทั้งตัวเครื่องก็มีทั้ง 3 พอร์ตรวม Type C ด้วย ก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับเจ้าพอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆเจ้า Flex 5 เครื่องนี้ครับ แต่มีอย่างหนึ่งครับคือตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเขาให้อะแดปเตอร์มานะครับ ตัวอะแดปเตอร์เขาให้มาเป็นพอร์ต USB Type C ซึ่งผมก็งงนะครับว่าเฮ้ยเขาให้อะแดปเตอร์ที่เป็น USB Type C มา แล้วตัว DC input เนี่ยเขาจะให้มาทำไม 1 ช่อง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเสียบชาร์จไฟกับอะแดปเตอร์ที่พอร์ต Type C นะครับ เราจะไม่สามารถเสียบอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ Type C ได้เลย ซึ่งผมก็งงนะครับว่าทำไมทาง Lenovo เนี่ยเขาไม่ให้อะแดปเตอร์ที่เป็นพอร์ตเสียบชาร์จไฟ DC เนี่ยแบบหัวกลมๆธรรมดาธรรมดามา กลับให้หัว Type C มา ซึ่งมันจะมาเบียดบังการทำงานของพอร์ต Type C ที่มันมีมาให้แค่ช่องเดียวอะถ้าเกิดว่าเราใช้โน้ตบุ๊กไปเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้ไป แล้วเราจะมีอุปกรณ์ที่เป็น Type C มา เราก็ไม่สามารถเสียบใช้งานกับตัวเครื่องได้นะครับ ต้องถอดอะแดปเตอร์ก่อน ใช้ไปเผลอๆแบตหมดก็เสียเวลาต้องถอดอุปกรณ์มาเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จวุ่นวายนะครับแทนที่จะให้แบบ DC หัวกลมๆปกติมา ก็ไม่เข้าใจทาง Lenovo เขาเหมือนกันนะ แล้วส่วนถัดมาจากพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเรื่องขนาดและน้ำหนักละกันอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัมครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 1.6 กิโลกรัม 2 อย่างรวมกันทั้งอะแดปเตอร์ทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ หนักเพียงแค่ 1.9 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากๆนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นการพกพาไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าเป้หนักไม่ถึง 2 โล ถือว่าสะดวกมากๆเลย ยกไปเล่นร้านกาแฟได้สบายๆนะครับ น้ำหนักขนาดนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ บริเวณนี้ก็จะไม่มีอะไรเลย มีแค่แผงระบายความร้อนนะครับสำหรับดูดลมเข้าใหญ่ๆ 1 ช่องเท่านั้น มีพัดลมระบายความร้อนภายในอยู่ 1 ตัวนะครับ ซึ่งช่องสำหรับระบายความร้อนออกเนี่ยจะอยู่บริเวณฝั่งขวามือของผมนะครับ เป็นช่องยาวๆอยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเปิดใช้งานตัวเครื่องนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะไม่ไปบังช่องระบายความร้อนอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีระยะห่างระหว่างตัวหน้าจอกับ panel คีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับ เว้นช่องไว้ให้เป่าลมร้อนออกมาได้ ถ้าเกิดว่าเรากางแบบ 180 องศาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานในโหมดแท็บเล็ตนะครับ มันก็จะไม่ไปบังช่องระบายความร้อนอย่างแน่นอน ถือว่าการออกแบบทิศทางการ flow ของการระบายความร้อนเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รูปแบบการใช้งานในโหมดต่างๆนะครับ เริ่มจากโหมดแรกเลยคือโหมดโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ ก็พิมพ์งานใช้งานแบบปกติไม่มีอะไรมากมายตามสไตล์ที่คนทั่วไปเขาใช้งานกันนะครับ จะวางแบบนี้แล้วก็ใช้ปากกาจิ้ม touch screen วาดรูปวาดเขียนอะไรไปด้วยก็แล้วแต่ความถนัดเลยครับ ถัดมาครับในโหมดเต็นท์นะครับหรือว่าโหมดการใช้งานแบบมัลติมีเดียต่างๆนะครับ เช่นเราจะดูหนัง เราจะ present งานลูกค้านะครับ สมมติว่านี่เป็นโต๊ะประชุม แล้วมีลูกค้านั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะเปิดภาพโชว์ผลงานให้ลูกค้าครับ เราก็สามารถพับหน้าจออย่างนี้ ตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็โชว์ present งานให้ลูกค้าได้ชมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคีย์บอร์ด ไม่ต้องมีส่วนอื่นๆที่จะมาดึงสายตาลูกค้านะฮะ แบบนี้เหมาะกับการ present งานมากๆนะครับ หรือว่าอีกโหมดหนึ่งคือโหมดแท็บเล็ตครับ พับไปให้สุดครับ ตัวเครื่องจะตัดการทำงานของคีย์บอร์ดแล้วก็ touchpad ให้เอง ไม่ต้องกลัวว่าเราพับตัวเครื่องปุ๊บไอ้มือเราไปกดโดน touchpad จิ้มโดนแล้วมันจะเพี้ยนจะอะไร มันจะตัดการทำงานไปเลยนะครับ เราจะใช้งานเหมือนกับว่ามันเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งสามารถกดปลดล็อกเปิดล็อกตัวเครื่องได้จากปุ่ม power นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็เราสามารถเปิดขึ้นมาครับ ปลดล็อกหน้าจอโดยการสไลด์ขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็กด sign in ก็สามารถสแกนลายนิ้วมืออะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็เอาปากกาเนี่ยมาวาดมาเขียนมาจดบันทึกการทำงานพิมพ์งานอะไรต่างๆ ได้เลย ก็เหมือนกับว่ามันเป็นแท็บเล็ตขนาดยักษ์เครื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นกระดานชนวนนั่นแหละนะ ว่ากันง่ายๆ ตัวปากกาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบว่ารองรับแรงกดครับ มีหนักมีเบามันรู้ได้ ใครที่ชอบวาดรูป ใครที่ชอบวาดเขียนขีดเขียนวาดรูปเล่นอะไรเนี่ย ผมว่าต้องถูกใจเจ้า Flex 5 เครื่องนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆ ก็แล้วแต่เลย จะเอาปากกานี้ไปใช้ทำงานร่วมกับโปรแกรม Photoshop Illustrator ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ไร้ขอบเขต ไร้ขีดจำกัดกับรูปแบบการใช้งาน Lenovo IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้นะครับ แล้วเราไปดูเรื่องประสิทธิภาพการทำงานดีกว่าว่าเจ้า IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้จะแรงแค่ไหนครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรม CPU Z กันก่อนเลย CPU ครับเป็น Ryzen 3 4300U จาก AMD เป็น CPU แบบ 4 core pure ๆครับ เทคโนโลยีการผลิต 7 นาโนเมตรครับ ส่วน RAM ให้ RAM มาเพียงแค่ 4 GB เท่านั้น bus 3,200 MHz CL22 ครับ ซึ่งไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติม RAM ได้ เป็น RAM แบบ on board บัตรกรีติดตายมากับตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนความแรงเนี่ยเมื่อทำการทดสอบนะครับ เทียบกับ i7 10700 บนเดสก์ท็อปนะครับ ความแรงจะอยู่เพียงแค่ 32%เท่านั้นนะครับ ส่วนการทดสอบกับโปรแกรม Cinebench R20 เนี่ย อุณหภูมิ idle ของ CPU เนี่ยจะอยู่ที่ 40-50 องศาเซลเซียสครับ เมื่อเริ่มทำการทดสอบนะครับ อุณหภูมิจะค่อยๆ สูงขึ้น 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 จนแตะ 90 องศาเซลเซียส แต่ว่าเราดูที่ความเร็วครับ ความเร็วเนี่ยเหมือนเขาล็อก speed มาให้มันคงที่ที่ 3.8 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าความเร็วการทำงานของ CPU นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็คะแนนการทดสอบโดยรวมครับอยู่ที่ 1,545 คะแนน ส่วนการ์ดจอครับจากโปรแกรม GPU-Z การ์ดจอที่ให้มาเป็นแบบ Graphic on GPU ครับก็คือเจ้า Vega 5 นั่นเอง ซึ่งตัวการ์ดจอนี้เนี่ยมันจะแชร์แรมจากตัวเครื่องไปนะครับ เป็นแรม DDR4 ที่แชร์จากแรม 4 GB บนตัวเครื่องนั่นแหละ แชร์ไปถึง 512 GB นะครับเพื่อการทำงานต่างๆ ในการเล่นเกมการใช้งานกราฟิกต่างๆ นั่นเอง ในส่วนของ SSD ครับ ความจุโดยรวมอยู่ที่ 238 GB ความเร็ว read อยู่ที่ 1,993 เมกะไบต์ per sec ความเร็ว write อยู่ที่ 1,118 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็การทดสอบกับโปรแกรม 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมไปได้ที่ 1,454 คะแนน อุณหภูมิการ์ดจอขณะทำการทดสอบนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 55 ถึง 66 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอครับสูงสุดที่ 72 องศาเซลเซียส แต่ว่าสังเกตดูกราฟความเร็ว CPU นะครับจะนิ่ง ๆ การทำงานนิ่ง ๆ ที่ 3.8 กิกะเฮิรตซ์ไม่มีขึ้นไม่มีลงเลยนะครับ ถือว่าความเร็วการทำงานของ CPU เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และก็ในส่วนของการเล่นเกมครับ เกมที่ผมใช้เนี่ยคือเกม The Sims ในการทดสอบนะครับ The Sims ภาค 4 ปรับกราฟิกเนี่ยผมให้เต็มที่เลยคือ low ถึง medium แต่การทดสอบผมใช้เป็น low นะครับทำ frame rate เฉลี่ยเนี่ยเล่นแบบลื่นๆเลยคือ 80 ถึง 100 frame per sec นะครับ ถ้าเกิดว่าปรับเป็น medium ปั๊บเนี่ย frame rate จะได้ประมาณ 60 ถึง 80 frame per sec ซึ่งการปรับ low นะครับจะทำให้มันสามารถเล่นได้ลื่น แล้วก็แรมเนี่ยไม่กินเกิน 3.5 GB ด้วยทำให้มันสามารถเล่นได้แบบสบายๆ ถ้าเกิดว่าปรับกราฟิกสูงเกินกว่านั้นเนี่ยจะมีอาการที่กราฟิกกระตุก หล่นวูบ frame rate drop เป็นช่วงๆทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆนะครับ มันจะขาดอรรถรสไปแล้วเวลาเล่นมันจะหงุดหงิดไง เล่นปุ๊บกระตุกกึกกึกกักกักต้องรอข้อมูลโหลดขึ้นแรมโหลดขึ้นแรมมันเสียเวลาครับแรม4 กิกมันก็มีข้อจำกัดอยู่แบบนี้แหละนะครับ ถ้าอยากเล่นเกมลื่นกว่านี้ ปรับกราฟิกได้สูงกว่านี้ ต้องหาโน้ตบุ๊กที่เป็นรุ่นแรม8กิกขึ้นไปนะครับ หรือว่าเอาเป็น Flex 5 รุ่น Ryzen 5 หรือ Ryzen 7 ก็ได้ ซึ่งการทำงานของ CPU Ryzen 3 4300H เนี่ยทำงานไปถึง 65% นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 64 องศาเซลเซียสครับ กินแรมไปที่ประมาณ3 GB เท่านั้น ก็ถือว่าสเปคนี้เนี่ยเล่นเกมแบบ The Sims ได้สบายเลย นั้นถ้าเกิดว่านอกเหนือจาก The Sims นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเลยอย่างเช่น CSGO เนี่ย ถึงแม้ว่าจะปรับ low ก็ตามนะครับ ก็ยังจะมีการกระตุกกึกกึกกักกักยิงเขาไม่ได้แน่นอน แรม 4 ผมแนะนำนะฮะ ไม่เหมาะกับการเล่นเกมครับ เล่นก็เป็นเกมแบบเบาๆ ชิลๆ อย่างเกมแบบว่า Candy Crush Saga The Sims 4 หรือว่าเกมเก่าๆ ที่กินสเปคไม่มากเนี่ยมาสามารถเล่นได้แบบสบายๆ เลยนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเล่นเกม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Lenovo IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้นะครับโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมปากกาในราคาเพียงแค่ 17,900 บาทเท่านั้นครับ ผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงานได้มากๆนะครับ แบบว่าไม่เน้นเล่นเกมนะ ต้องไม่เล่นเกมเลยนะครับ เล่นเกมก็แบบว่าเบาๆ อย่าง The Sims ที่ผมได้ test ให้ได้ชมไปนะครับ ซึ่งแรมตัวเครื่องเนี่ยมันให้มาเพียงแค่4 GB เท่านั้น บางคนอาจจะมองว่า4 GB เนี่ยยุคนี้ไม่พอ แต่ถ้าเกิดว่าเราแค่เอามาพิมพ์งาน ตอบเมลลูกค้าเล่น Facebook ดู YouTube ใช้งานเบราว์เซอร์ทั่วๆไปพิมพ์ Word Excel PowerPoint เนี่ยมันเพียงพออย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการนำไปใช้งานหนักๆ อย่าง Photoshop Illustrator เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสเกลงานใหญ่ขึ้น ต้องการพื้นที่การใช้งานทำงานต่างๆ มากขึ้นเนี่ย อันนี้ผมว่าเริ่มจะไม่เหมาะละ ควรจะไปเล่นรุ่นที่สูงกว่านะครับ อย่างเช่น รุ่นที่เป็น Ryzen 5 หรือ Ryzen 7 นะครับ ก็จะมี RAM 8 GB ขึ้นไป แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แต่จะครอบคลุมเรื่องการทำงานด้านมัลติมีเดียมากกว่านะครับ รวมไปถึงการทำงานด้าน Production Photoshop Illustrator Adobe ต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะนำไปตัดต่อวิดีโอด้วยเนี่ยผมว่าแนะนำนะ ไปพวกโน้ตบุ๊ก gaming ดีกว่านะครับ เพราะว่าการตัดต่อวิดีโอหรือว่าการทำ render หนักๆ การทำงาน 3D กราฟิกต่างๆ เนี่ยมันใช้งานตัว CPU เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นการระบายความร้อนต้องดีด้วย CPU ต้องแรงด้วย ยิ่งการ์ดจอดี ยิ่งตัดต่อวิดีโอได้ดีด้วยนะครับ ก็ใช้งานโน้ตบุ๊กให้มันเหมาะสมกับรูปแบบการทำงานของเราแล้วกันนะครับ เจ้า Flex 5 เครื่องนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงาน นึกภาพคนที่เอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงานชิลๆนั่งทำงานนั่งเล่นร้านกาแฟนะครับ มันเหมาะกับแบบนั้นมากกว่า ใครที่ต้องพกโน้ตบุ๊กไปทำงานนอกบ้านนอกสถานที่พกติดตัวไปไหนมาไหนทุกๆวัน เจ้า Lenovo IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือนอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ติดตามชม ขอบคุณทาง Lenovo ด้วยที่ส่งเจ้า IdeaPad Flex 5 เครื่องนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย